สามตัวมาแน่ลุงพลฝันประหลาดนอนศาลาแม่ตะเคียน เห็นเลขสามตัวชัดเจน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ลุงพลหรือนายไชยพล วิภานะคะ ลุงพลของน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกนะคะจังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้ฝันเห็นเลขสามตัวเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะไปที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ บรรยากาศที่บ้านของนายไชยพล วิภาหรือลุงพลนะคะ และก็นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนนะคะที่บ้านกกอกนะคะขณะนี้คนในบ้านกกอกจำนวนไม่น้อยนะคะต่างผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าพ่อค้าแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์กันแทบทุกบ้านเลยนะคะเนื่องจากสร้างรายได้นะคะการถ่ายทอดชีวิต แบบเรียลลิตี้ของลุงพลป้าแตนนี่ทำให้ ทุกคนชาวบ้านแถบนั้น มีอาชีพแล้วก็มีรายได้นะคะตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะลุงพลประกาศเมื่อวานนะคะว่างดให้สัมภาษณ์สื่อหลักนะคะยิ่งทำให้บรรดายูทูบเบอร์นะคะที่มีอยู่ที่บ้านกกอกประมาณห้าสิบชีวิตเลยนะคะ ยิ่งคึกคักเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะรายงานถึงภารกิจประจำวันของลุงพลและก็ป้าแตนนะคะที่คงยังดำเนินต่อไปนะคะในการสร้างศาลาบุญนะคะบริเวณพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ประกอบด้วยแท่นประดิษฐานองค์พระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้างถึงสี่สิบนิ้ว ศาลาวังเชตุพนยานองค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคาศาลาแม่นางตะเคียนโสรภีและที่ผ่านมาก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่านั่งรับประทานอาหารทั้งการนั่งพูดคุยกับกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะและก็รับแขกในบริเวณ งานก่อสร้างอีกด้วยนะคะรวมถึงบางคืนก็ออกมานอนปูเสื่อนอนที่บริเวณศาลาแม่ตะเคียนด้วยนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ลุงพลป้าแตนจะขยับไปไหนนี่เหล่ายูทูบเบอร์จะตามเป็นพรึบเลยนะคะ ด้านนายไชยพล วิภาหรือลุงพลนะคะเปิดเผยว่าเมื่อช่วงคืนวันที่แปดที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ ได้นอนอยู่ที่ศาลาแม่นางตะเคียนโสรภีก็ฝันเห็นเลข หกห้าหนึ่ง ออกมาเด่นชัดเลยนะคะ เป็นที่ประหลาดใจซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าตัวเลขดังกล่าวมีความหมายว่าอย่างไร หลังลุงพลกล่าวจบผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นต่างพากันสงสัยว่าเลขหกห้าหนึ่งเหล่านี้อาจมีความหมายสำคัญหรือมีความหมายอะไรกับชีวิตของลุงพลและป้าแตนในเรื่องของวันหรือเดือนที่อาจจะสื่อถึงความสำเร็จในวันต่างๆตามช่วงเวลาของลุงพลก็เป็นได้ ขณะที่สองจิตรกรจากหันษาศิลป์โดยนายสายันยิ่งยง อายุ หกสิบเจ็ด ปี อดีตข้าราชการครูเกษียณและนายอรหันต์แข็งแรงอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งเป็นคนที่ ชอบพอและก็คุ้นเคยกับลุงพลนะคะ โดยครั้งแรกทั้งสองคนได้นำแผ่นไม้แกะสลักชื่อนายไชยพล วิภา บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่สอง ไปมอบให้ช่วงกำลังสร้างบ้านใหม่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็ได้นำ ภาพวาดลุงพลป้าแตนและครอบครัว พร้อมแผ่นอักษรไม้แกะสลักข้อความว่านางนลินเงินงาม แปดสิบห้า หมู่สอง มามอบให้กับลุงพลอีกครั้ง อย่างไรก็ดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกมุมของบ้านกกอกนะคะ จะออกมามียูทูบเบอร์ลายล้อม กระจายอยู่มากมายนะคะ มีทั้งชาวบ้านกกอกเองที่ผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์อีกจำนวนมากนะคะ รวมทั้งป้าแตนก็เป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของหมู่บ้านกกอกในช่วงเวลานี้เลยนะคะ กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ ได้รวมตัวอาศัยอยู่ภายในชุมชนยูทูบเบอร์กลางป่านะคะ สวนยางข้างบ้านลุงพลนะคะ ยังคงเกาะติดภารกิจประจำวันการดำรงชีวิตของลุงพลป้าแตนนะคะ ถ่ายทำแทบทุกอริยบทเลยก็ว่าได้นะคะ โดยภารกิจประจำวันของลุงพลก็จะช่วยงานก่อสร้างฐานพระองค์พญานาคและก็ศาลาแม่ตะเคียนโสรภีนะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างบ้านลุงพลนั่นเองนะคะ และก็ยังมีประชาชนเดินทางมาเยี่ยมเยือนอยู่ไม่ขาดสายนะคะ รวมทั้งการนำสิ่งของมาให้ลุงพลเป็นตัวแทนมอบให้กับวัดและก็สถานที่ต่างๆอีกด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าลุงพลเขาฝันเห็นเลขสามตัวนะคะ นั่นก็คือเลขหกห้าหนึ่งนะคะ หกห้าหนึ่งนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ที่ลุงพลเขาฝันเขาไปนอนที่ศาลาแม่นางตะเคียนโสรภีนะคะ ได้มาเข้าฝันเห็นเลขหกห้าหนึ่งนะคะ หกห้าหนึ่งบอกว่าเด่นมากนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ มีการปะทะคารมกันวุ่นเลยนะคะ ระหว่างยูทูบเบอร์กับบรรดาสื่อนะคะ หลังถามปมนายอัจฉริยะนะคะ ลงพื้นที่บ้านกกอก โดยนักข่าวนะคะ พยายามขอสัมภาษณ์ลุงพลนะคะ แต่กลุ่มยูทูบเบอร์เข้ามาขวางนะคะ เกือบสิบคนเลยนะคะ ระบุว่าลุงพลไม่อยากให้สัมภาษณ์นะคะ จนเกิดความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ โดยผู้สื่อข่าวนะคะ พยายามจะเข้าไปสัมภาษณ์ลุงพลกรณีนายอัจฉริยะ มาที่บ้านกกอกพูดถึงเรื่องหมายจับนะคะ แต่เหล่ายูทูบเบอร์นะคะ คนสนิทของลุงพลกว่าสิบช่องนะคะ เข้ามาล้อมลุงพลบอกลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ ขณะที่ลุงพลก็นั่งเงียบนะคะ ผู้สื่อข่าวพยายามถามลุงพลนะคะว่าจะชี้แจงเรื่องยูทูบเบอร์หรือไม่ ลุงพลตอบสั้นๆว่าได้ครับขณะที่มียูทูบเบอร์บางคนบอกว่าถ้าพวกสื่อหลักไม่ออกจากบ้านลุงพลจะให้ลุงพลดำเนินคดีสื่อบุกรุกจนมีการโต้เถียงกันนะคะ โดยสื่อก็พยายามอธิบายว่ามาที่วัดเป็นที่สาธารณะจะจับได้อย่างไรขณะที่ยูทูบเบอร์ผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าวัดก็ไม่ยกเว้น ในขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ไม่ละความพยายามนะคะ ถามลุงพลให้ชี้แจงแต่ลุงพลก็ไม่ตอบนะคะขณะที่ยูทูบเบอร์หญิงคนดังกล่าวนะคะยังคงเข้ามาพูดแทนลุงพลตลอดเวลานะคะ และบอกว่าลุงพลงดให้สัมภาษณ์สองเดือนบอกไปแล้ว ลุงขอเวลาทำงานสร้างศาลาบุญ ในขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ถามลุงพลให้ยืนยันว่างดให้สัมภาษณ์สองเดือนลุงพลก็พยักหน้าเมื่อถามว่าสาเหตุเพราะอะไรยูทูบเบอร์รายดังกล่าวก็ตอบแทรกขึ้นมาว่าไม่มีสาเหตุ จนทำให้ผู้สื่อข่าวหญิงรายหนึ่งนะคะ ย้อนถามกลับว่าพี่ชื่อไชยพล วิภาเหรอคะ เนื่องจากผู้หญิงรายดังกล่าวนะคะหรือยูทูบเบอร์หญิงรายดังกล่าวตอบแทนลุงพลหมดนะคะ จนทำให้วิดเกิดเหตุปะทะกันแล้วก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายพอสมควรนะคะ ผู้สื่อข่าวถามความชัดเจนของลุงพลว่ามีไลฟ์ออกมาของกลุ่มยูทูบเบอร์ประกาศว่าลุงพลจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายลุงอยากบอกอะไรตรงๆได้เลยแต่ลุงพลก็นิ่งเงียบนะคะโดยมียูทูบเบอร์หญิงรายดังกล่าวคอยพูดแทรกและตอบคำถามแทนตลอดนะคะและให้ลุงพลบอกไปเลยว่าลุงไม่ขอพูด ในขณะที่ผู้สื่อข่าวถามลุงพล ปมนายอัจฉริยะมาหาพ่อแม่น้องชมพู่ระบุเจ้าหน้าที่กำลังจะออกหมายจับ แล้วลุงพลมีความเห็นเรื่องคดีไหมลุงพลก็ไม่ตอบเช่นเคยนะคะก่อนลุงพลจะลุกเดินออกไปจากวงไปทำงานต่อนะคะ ในขณะที่เหล่ายูทูบเบอร์นะคะก็ได้บอกว่าลุงพลไม่พูดกับคุณจบนะ ด้านหมอปลานะคะเผยว่าเคยเตือนลุงพลแล้วเตือนมาตลอดว่าสักวันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้สาเหตุที่ลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักเพราะเขาควบคุมสื่อไม่ได้แต่เขาควบคุมยูทูบเบอร์ที่รายล้อมอยู่ได้ลุงจึงเปลี่ยนไปแบบนี้วันหนึ่งลุงจะน้ำตาตกเพราะยูทูบเบอร์ที่รายล้อมเหล่านี้เพราะไม่มีใครคอยเตือนไม่มีใครคอยติงและมีแต่คนที่พร้อมจะเลีย ลุงพลวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานที่สื่อเข้าถึงได้ ใครจะสัมภาษณ์ลุงพลเล่าให้ฟังหมด แก้ข้อสงสัยได้หมดเขาไม่เหมือนเดิมแล้วขอพูดแค่นี้ตอนลุงเป็นข่าวแรกๆก็ได้ข่าวช่องหลักติดตามลุงตอนไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มียูทูบเบอร์มาลุงพลคนน่ารักคนนั้นหายไปไหนนี่คือที่หมอปลาพูดนะคะ